สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับ Marchauto channel วันนี้อยู่กันสองคนค่ะ เรามีภารกิจไป Happy Birthday ลูกค้าของพี่น้ำหวานนั่นเองนะคะ
อ่า
เค้กน่ารักมากจะให้ดู มีเค้กน่ารักมาก นี่เค้ก
แทง
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านลูกค้าเลยนะคะ วันนี้ท้องฟ้าสวยมากเลย นี่ลูกค้าออกตัวไหนไปคะพี่น้ำหวาน
เป็นนิสสันนาวาร่านะคะ เป็นรุ่น Pro 2X นะคะ
Pro 2X แล้วดู
สีเทา
เค้กนี่เป็น Pro 2X สีเทาเหมือนกันนะฮะน่ารัก พี่น้ำหวานเล่าประสบการณ์หน่อยค่ะ ลูกค้าคนนี้ได้มาจากที่ไหนคะ
เป็นลูกค้าในกลุ่มโรงงานนะคะ กลุ่มซัพพลายเออร์ของเรา โดยที่เรานะคะไปออกบูธนะคะ ไปพบลูกค้าตามโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนให้เรา ไม่ว่าจะเป็น ในนิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบัง แจกใบปลิวใบราคาอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะสรุปง่ายๆเลยทุกคนอาจจะแบบ
งง
งงใช่ไหมคือลูกค้าคนนี้เป็นลูกค้ากลุ่มของซัพพลายเออร์ที่เราไปออกบูธนะคะ
ใช
แล้วเพื่อนของเขาได้มีการออกรถกับพี่น้ำหวานไปหนึ่งคัน
่ ใช่ ใช่ค่ะ
ทีนี้เขาเห็นเพื่อนออกไปปุ๊บเอ้ยสวยเลยอยากได้ ทีนี้ลูกค้าพี่น้ำหวานก็เลยแนะนำมา ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าแนะนำนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ มีใครที่อยากจะออกรถแล้วแนะนำมาเราก็จะมีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะดูแลบริการเต็มที่เลย
ใช่ค่ะ มาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะคะพี่มนตรีตอนนี้หนูอยู่หน้าหมู่บ้านแล้วนะคะพี่ confirm นะคะกำลังเข้าไปนะคะพี่
นี
Search ของเรานะครับผม
่ รถนะคะ ลูกค้าของเราที่ออกไปเดี๋ยวจอดตรงนี้
น่าเสียไปปะ
โอเคถึงบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวพี่หวานพี่เค
แหมเดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
เอามาแถว
<laughs>
เอาเค้กไง Happy Birthday พี่
ขออนุญาตใครเป็น birthday <laughs> พรุ่งนี้วันเกิด
ใช่
<laughs> เดี๋ยวเป่าเค้กเป่าเค้กเป่าเค้กเลยดิ
Happy birthday
Birthday to you พี่ช่วยร้องเลยค่ะ <laughs> Birthday to you
หน่อย
Happy birthday Happy
Happy birthday to พี่มนตรีนะคะ
birthday
ครับขอบ
โอเค
โอเค
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณครับ ครับ
สุขภาพแข็งแรง
เฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณที่ใช้บริการนิสสันแหลมฉบัง
ครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงบ้างคะพี่มนตรี
ก็โอเค
โอเค ไม่มีปัญหา
โดยรวมก็โอเคนะ แต่อยากได้4x4
อยากได้4x4เพิ่มอีกใช่ไหมคะ นี่เรียบร้อยภารกิจ ลูกค้าไม่ได้ตั้งตัวนิดนึงกำลังทำก๋วยเตี๋ยวกันเลย ลูกค้าคนไหนเป็นคนต่อไปนะคะ ติดตามไว้ด้วย โอเค ภารกิจเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เสร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ ลูกค้าก็ตกใจแบบเอาแบบนี้เลยเหรอ งงอยู่ ต่อไปเป็นวันเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ ติดตามมาด้วยนะคะอาจจะเป็นคุณที่ดูอยู่นะคะ ก็คุณผู้ถูกเลือก
คือผู้ที่ถูกเลือก
พูดไปทั่วอีกแล้ว <laughs> โอเค วันนี้หญิงกับพี่น้องหมายขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ